สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TEE Cycling นะครับ วันนี้ผม ก็มาปั่นตอนเช้านะครับ แล้วตอนนี้ก็แวะกินกาแฟอยู่ที่นี่เลยครับผม นี่เลย เห็นไหมฮะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู cleat นะครับ ที่ผมใส่อยู่นะฮะ แผ่น cleat นะฮะไม่ใช่บันได cleat ว่าผมใส่สีอะไรนะครับผม แล้วก็จะมาบอกว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ ที่เขาใส่กัน เดี๋ยวแป๊บนึงครับถอดก่อน นี่ จะถอดให้ดูก่อนเลยครับ ถอดยาก ใส่แล้วถอดยาก <laughs> โอเคครับ นี่ผมก็ใส่เป็นสีแดงนะครับ สีแดงนี่ก็จะล็อกแน่นเลยนะครับ ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ขยับไม่ได้เลย สีแดงนี่จะจัดอยู่เป็นพวกที่โปรนะครับ โปรปั่นกันแต่ผมไม่ใช่โปรนะฮะเพราะว่าสีเหลืองหมดครับผม <laughs> ก็เลยต้องเอาสีแดง มาใส่แทนครับผม เพราะว่าก็เริ่มใส่คีทนานแล้ว ก็เริ่มรู้สึกคุ้นเคยกับมัน ทีนี้มันก็จะมีสีเหลืองตามนี้ฮะ แบบนี้เลย ก็คือ มันจะ หันได้ก็คือ6องศาก็คือข้างละ2เอ้ยข้างละ3องศาครับผม ก็คือซ้ายกับขวาคือ มันสามารถขยับคีทตอนปั่นได้นะฮะ คือมันจะขยับแบบซ้ายหรือขวาอะไรประมาณนี้ให้ตัวได้ง่าย ๆ นั่นเอง ก็คือเหมาะสำหรับมือใหม่เพิ่งหัดใส่คีทนะครับ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะสะโพกและต้นขายัง ไม่ balance กัน ยังแบบว่าใส่ยังไม่ค่อยคล่องควรที่จะใส่สีเหลืองนะครับ ส่วน cleat สีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับ ก็จะหันได้2องศานะครับ ข้างละ1องศาก็จะให้ตัวได้หน่อยก็เริ่มที่จะ คับแน่นอีกที ก็จะเริ่ม ความคล่องในการใช้ขาแล้วก็ เหมือนสะโพกอะไรได้หมดแล้วนะฮะ ทีนี้ ถามว่าทำไมถึงใส่สีแดง เพราะว่าผมไปซื้อแล้วสีเหลืองหมดครับผม <laughs> ก็คือต้องใช้สีแดงแทนแต่คือแบบ มันก็กระชับแน่นปึ๊กเลยนะครับผม ให้ตัวไม่ได้เลย แต่ถ้าใส่ขึ้นเขา ก็ควรใส่สีเหลืองนะครับ ปั่นขึ้นเขา ถ้าเพื่อนๆคนไหนก็ใส่ cleat สีอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างได้นะครับผม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรละแค่มาบอกว่า cleat ที่ผมใส่สีอะไร เพราะอะไรถึงใส่สีนี้ โอเคครับ งั้นก็ถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ งั้นก็ลากันเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า